สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนาจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์กรกาฬสินธุ์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยนะคะ และตัวนี้นะคะก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะ งวดวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ให้วิ่งรูด 7 เน้นที่ 72 79 เจาะ 2 ตัว 72 75 78 79 เจาะ 4 ตัว 78 72 75 79 และเจาะ 3 ตัว 872 572 ค่ะ เน้นย้ำอีกรอบนะคะ ลาวพัฒนาจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดวันที่ 27 ธันวาคม 2564 ให้วิ่งรูด 7 เน้นที่ 72 79 เจาะ 2 ตัว 72 75 78 79 เจาะ 4 ตัว 7872 7579 และเจาะ 3 ตัว 872 579 ค่ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้จากอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวย ในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ